มาค่ะทุกคนสวัสดีค่ะวันนี้วันมาปิดท้ายทั้งสองคลิปให้เลยนะคะ เมื่อเช้าเราไปดู ขบวนพาเหรดมาจากในเมืองใช่ไหมคะก็เราก็ดูเสร็จแล้วเราก็ ไปทานข้าวบ้านเพื่อนกัน วันก็เลยจะมาบอกทุกคนว่า วันนี้คือวันชาติของนอร์เวย์และนอร์เวย์เขาก็จะมี ชุดประจำชาติคือชุดประจำชาติของนอร์เวย์อ่ะเขาก็จะนิยมใส่ในวันชาติ วันเกิด งานแต่งงาน ไป หรืองานเข้าโบสถ์งานที่ใช้พิธีสำคัญสำคัญมากๆนะคะและมันจะมีหลากหลายสี มากๆคือ เอ่ออย่างคนที่อยู่ทางเหนือก็จะใส่อีกสีหนึ่งคนที่อยู่ทางเหนือก็จะมีสองแบบอีกนะคะว่าคนที่อยู่ทางเหนือ ถ้า เอ่อทำเกี่ยวกับฟาร์มหรือ เอ่อทำหรือกลุ่มที่เป็นชาวเรือก็จะใช้คนละสีเหมือนกันแล้วอย่างของวันของของทางวันอยู่เนี่ยวันอยู่ทางใต้ ก็จะเป็นโทนอีกสีหนึ่งแล้วคนที่อยู่ทางตะวันออกทางเทเลมาร์กก็จะเป็นอีกสีหนึ่งคือเขาจะมีหลากหลายสีมาก และอยากจะบอกว่าชุดบูนา ของนอร์เวย์ราคาเริ่มต้นอย่างน้อยๆก็อยู่ที่ สามหมื่น โครนอันนี้ยังไม่รวมเครื่องประดับนะคะเครื่องประดับที่เขาใช้ทุกชิ้นจะเป็นเงินทั้งหมดนะคะก็ก็จะราคาสูงอยู่แต่ของวันวันคิดว่า เอ่อวันไม่ค่อยได้ใช้มันมันไม่ค่อยได้ มันไม่ค่อยคือช่วงนี้เราไม่ค่อยได้มีงานใหญ่ๆที่เราจะต้องออกอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าถ้าเดี๋ยวนี้วันจะเป็นแบบนี้แล้วค่ะก็คือถ้าซื้อมาเราใช้ไม่คุ้มมันก็ไม่อยาก ไอเนี้ยค่ะเพราะว่ามัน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 ต้องต้องต้องใช้แล้วคุ้มมากๆจริงๆถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนมีแล้วดีใจด้วยวันจริงๆวันก็อยากมีนะคะวันก็อยากไอ้นี่คุณสามียังบอกเลยเอาไหมอะไรประมาณนี้วันก็เลยคิดว่าคือวันใช้ไม่คุ้มอะค่ะมีแล้วใช้ไม่คุ้มไม่อยาก ไม่อยากจริงๆนั่นแหละค่ะเราก็จบเรื่องก็ก็คือตอนนี้มันวันนี้มันก็จะเป็นวันที่ทุกคนก็จะเอาชุดบูนาดมาใส่ เพราะในคลิปอันแรกที่วันลงอ่ะ ทุกคนจะเห็นว่า สาวๆ หลายๆท่านคนนอร์สหลายๆคนที่เขาใส่ชุดบูนาดแล้วเขาก็จะเป็นหลายๆสี เอ่อมีผ้าปักหลายๆลายอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็คุณผู้ชายเองก็จะมีเหมือนกัน วันไหน เดี๋ยวถ้าวันมีเวลาวันจะไปหาข้อมูลชุดบูนาดของแต่ละภาค ถ้าวันได้รูปมาแล้วเดี๋ยววันจะมาทำให้ดูนะคะว่า ของแต่ละภาค มันมี ดีเทลมีรายละเอียดอะไรบ้างยิบย่อยออกไปอีกเดี๋ยววันจะเก็บรายละเอียดตรงนั้นมาเล่าให้ฟังนะคะเพราะว่า วันนี้วันนึกอยู่แต่ว่าวันหาข้อมูลให้ไม่ทันแล้ววันไม่เห็นชุดจริงคือจริงๆอ่ะวันอยากได้ชุดจริงแล้วถ่ายรูปแล้วให้ดูมันจะสวยมากแต่บังเอิญเรายังเก็บข้อมูลได้ไม่ครบแต่เดี๋ยวจะพยายาม เอาข้อมูลที่น้องๆที่ใครมีเอาแค่นั้นก่อนแล้วเดี๋ยววันจะเอามาทำให้ดูนะคะว่า รายละเอียดปลีกย่อยเขาจะมีอะไรบ้างเพราะเขาจะมีเข็มขัดจะมีกระเป๋า มีเอ่อ มีเหมือนตัวปักตรงนี้ด้วยอะค่ะตรงตรงเสื้อตรงอะไรด้วยสวยค่ะสวยลายสวยมากแต่ ให้เดี๋ยวเดี๋ยวให้วันถามน้องก่อนมันมีน้องบางคนมีแล้วเดี๋ยวไว้วันจะไปหารายละเอียดมาให้ทุกคนนะคะแล้วแล้วเดี๋ยวไว้วันไหนวันจะมาลงคลิป แตกย่อยให้เพื่อนๆดูนะคะว่า แต่ละชุดแต่ละภาคเขามีรายละเอียดดีเทลเป็นอย่างไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะและอันนี้มันติดหนี้ไปไว้ก่อนมันขอติดหนี้ไว้ก่อนเพราะวันนี้วันไม่กล้าเล่าให้ฟังเพราะว่าวันไหนข้อมูลพวกนี้วันยังไม่แน่นแต่วันทราบมาแค่นี้ แต่เดี๋ยววันไหนวันจะทำให้นะคะ นั่นแหละค่ะวันนี้ยังไงเราก็มาลากันด้วย คนเจอกันวันนี้เขาจะเรียกว่าเขาก็จะพูดคำว่า Gratulerer med dagen นะคะ hurra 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 นะคะนั่นแหละค่ะมีความสุขกันมากๆนะคะทุกคนใครที่อยู่นอร์เวย์ Gratulerer med dagen นะคะแล้วก็วันขอขอบคุณมากขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุก Subscribe ขอบคุณทุกคอมเมนต์และเรามาคอมเมนต์คุยกันอีกนะคะบ๊ายบายแล้วเราเจอกันในคลิปต่อไปค่ะเฮงๆรวยๆนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ